สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเมย์ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเมย์มีกระบะตู้ทึบนะคะ เข้าใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้ rate ผ่อนน้อยๆ ราคาน้อยๆ เบาๆนะคะ ลูกค้ากับคันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI TRITON นะคะ Single Cab 2.5 GL นะคะ ลูกค้าปี 2017 จด 2017 นะคะ ลูกค้าสำหรับคนคันนี้เลยนะคะที่ ลูกค้าอยากได้ไปวิ่งงานไปขนของส่งของนะคะ วิ่งรถร่วมหรืออะไรอย่างนี้คลังเคอรี่แฟตอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะ ผ่อนเบาๆ rate ถูกมากเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะ กับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำด้านอย่างนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะคะ เป็นเขาจะแบ่งออกเป็นซี่ๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเห็นชัดเจนเลย แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi Triton ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่มาพร้อมกับช่องรับลมด้านล่างนะคะ จะเป็นลายรังผึ้งนะคะคันนี้ โอเค มาในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะดวงใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นไฟหน้าหลอดฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าจะใสๆอย่างนี้เลย ไม่มีไอน้ำเข้า ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยหมอกนะคะ ไม่มีแตกลายงานะคะคันนี้ ส่องเห็นชัดเจนตลอดการเดินทางนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างรถนะคะ ด้านข้างรถสำหรับสีเนี่ยให้ไปเลย 95% เหมือนกันนะคะคันนี้เห็นปะ ชิดแนบสนิทนะคะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยต่อ ไม่มีรอยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะคะ ลูกค้า ล้อแม็กนะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก TC 005 นะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ปี 2023 นะคะ นี่ได้ไปเลยทั้งแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย คันนี้แต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าลงแม็กโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดทรงแต่งหล่อให้ ถูกใจสายซิ่งสายแบบหนุ่มวิ่งงานแน่นอนนะคะ อันนี้เอาใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นกระจกสีดำด้านอย่างนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นกระจกแบบพับมือนะคะ ยังไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะโอเค นี่นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะล้อแม็กยางใหม่เราก็ให้ไปเลยนะคะ ทั้ง4เส้น4วงนะคะคันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับการผ่อนงบน้อยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟด้านหลังนะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินนะคะ จะได้เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะคะ เหมือนไฟหน้าเลยคันนี้ ตู้ทึบนะคะ จะได้เป็นตู้ทึบตัดใหม่นะคะ สูง2 เมตร 10นะคะ ลูกค้าเราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปจดทะเบียนเองเลยนะคะคันนี้เราบุไม้อัดให้นะคะใน4 มิลนะคะ อันนี้ เราบุไม้อัดให้อย่างนี้เลยนะคะ สูง2 เมตร 10จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยพร้อมวิ่งงานนะคะ ออกไปคือ วิ่งงานรับงานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปจดทะเบียนลงเล่มเองให้เสียเวลานะคะ ลูกค้า สะดวกสบายมากออกรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์คือได้หลายอย่างนะคะ เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวติดต่อน้องเมย์มาอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยว่าเป็นตู้ใหม่เพราะว่าจะมีสติกเกอร์สีฟ้าติดมาให้ด้วยนะคะ ยังไม่ได้ลอกออกเลย แล้วก็จะมีแถบ แสงสีเขียวของมันเป็นแบบเรืองแสงอะเนาะสีเขียวแบบนี้ค่ะมัน
โทร ลืมบอกเบอร์โทรตอนจบ
ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านบนนะคะ ลูกค้าจะเป็นไฟที่แบบว่ามองเห็นชัดเจนมากเลยนะคะนี่ รอบๆตัวรถเนี่ยค่ะ สีเนียนกริบมากแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะจะได้เป็นภายในมาในฝั่งของ แผงประตูก่อนนะคะ ลูกค้าแผงประตูจะได้เป็นสีดำสลับกับสีเทาอย่างนี้นะคะ ลูกค้ากระจกนะคะ กระจกยังเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าได้แค่กระจกปรับไฟฟ้าเนาะส่วนข้างนอกอ่ะเรายังได้เป็นกระจกพับมืออยู่นะคะ ลูกค้า เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเทาดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายน้ำหกก็แค่เช็ดออกนะคะ ลูกค้าไม่เก็บความร้อนแน่นอนนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเทาอย่างนี้เลย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับแอร์แบ็ก2ลูกนะคะ จะเป็นด้านหน้าคนขับ แล้วก็จะเป็นฝั่งคนนั่งนะคะ ลูกค้า เกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะคะ ฟิล์มเราติดฟิล์มให้ใหม่ๆอย่างนี้เลยเห็นไหมร่องรอยการติดฟิล์มยังอยู่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเอาไปติดเองเนาะจะเป็นสีฟิล์มดำมืดสนิทเลยนะคะ ลูกค้าส่องมองเข้ามาแทบไม่เห็นเลยนะคะ นี่ร่องรอยการติดฟิล์มยังอยู่นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะกว้างอย่างนี้เลย วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าสามารถฟังเพลงได้นะคะ
ช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะการสวมเสื้อผ้าที่แห้งและให้ความ
นี่สามารถฟังเพลงได้ปกตินะคะ ฟังวิทยุได้นะคะแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ manual อย่างนี้นะคะ จะเป็นระบบแก๊กแก๊กหมุนแก๊กแก๊กอย่างนี้นะคะ แอร์ยังเย็นฉ่ำปกติอยู่นะคะ ลูกค้า เราตรวจระบบแอร์ก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าตลอดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องแอร์จะไม่เย็นไฟรถจะไม่ติดนะคะ ทางนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราดูแลตลอดการ ที่จะปล่อยรถให้ลูกค้าหรือดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าขา นี่ไฟด้านบนก็ยังติดอยู่นะคะ จะเป็นไฟดวงน้อยๆตรงนี้ นี่เลย เราไปดูส่ ของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าขา มาในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องก็จะเดิมๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ รับรองไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะคะ สังเกตง่ายๆได้จากห้องเครื่องเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถอดไม่มีร่องรอยการเปลี่ยน ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยุบนะคะ ลูกค้า แบตเตอรี่ก็ยังจะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ๆนะคะ เราเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับอันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลย น็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกเม็ดนะคะ ยังกลมคมสวยอยู่นะคะ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหม ถ้ามีร่องรอยการเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าน็อตตรงนี้นะคะ จะไม่แนบสนิทจะไม่ไขจะมีรอยไขขันออกอย่างนี้ตรงนี้นะคะ ลูกค้า หม้อน้ำอะไรยังเหมือนเดิมนะคะ จุดมาจากโรงงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยการเปลี่ยน การย้อมแมวแน่นอนนะคะ รับประกันเลย สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้คันนี้ไปใช้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคาคันนี้จะอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าคุ้มมากๆนะคะ คุ้มตั้งแต่ล้อแม็กยัน ตู้ทึบตัดใหม่2 เมตร 10 เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยจัดทรงแต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนอยากได้ rate ผ่อนประมาณเท่าไหร่ อยากได้โปรโมชั่น หรือว่าอยากโทรมาสอบถาม location นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 090-894-4095 นะคะ เบอร์น้องเมย์นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย